ต่างทางเดินอย่าเมินหนี ถึงแตกหักทางรักที่เคยมี อย่าย่ำยีทางฝันของฉันเธอ ทางนี้เสื้อสีฟ้าๆ สังคมสงเคราะห์ ตรงกลางเสื้อสีน้ำเงิน รัฐศาสตร์ สีเขียวๆ การสอน หลายคนหลายท่านอาจจะเคยรู้จักอาตมาภาพมาบ้างแล้ว แต่ว่าหลายๆ คนหลายๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้จัก ท่านใดที่รู้จักอาตมาภาพแล้วยกมือขึ้น เอาอย่างนี้ อาตมาภาพกรุณาอย่าเหยียบสายไมค์ มีเวลาให้ 10 นาที น้อยกว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ท่านทั้งหลายที่ยังไม่รู้จักอาตมาภาพให้ทำอย่างนี้นะ ยกโทรศัพท์ขึ้นมา เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่า ณเดชน์ คุกิมิยะ คือเสียงหัวเราะนะไม่เท่าไหร่ แต่ทางนี้มีเสียงโห่ด้วย อ๋อ นะ ผมจะ